Love love ทุกโปรไฟล์คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ bye ขอบคุณทุกคนที่เขามานั่งกินกาแฟกับพองพันชนแก้วกับพี่น้องจ้ะ love love ทุกโปรไฟล์หลายๆคนก็ว่าอยากเห็นหน้าน้องแมวเด้นี่จ้ะนู่นจ้ะ นู่นจ้ะนี่ นี่ไงจ้ะ นี่ละจ้ะหน้าน้องนุ่น love love ทุกโปรไฟล์หลายๆคนก็ว่าอยากเห็นหน้าน้องแมวเด้นี่จ้ะนู่นจ้ะ นู่นจ้ะนี่ นี่ไงจ้ะ นี่ละจ้ะหน้าน้องนุ่นตัวช่วย ก็เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีนะ <laughs> เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีหนึ่งจ้ะน้องแมวน่ารักเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ละจ้ะบ่อีหยังเลยสินอนมาหลับสำหรับพองพันหลับตลอด กินยามใดก็หลับคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะสำหรับกาแฟเนาะ แซ่บๆจ้ะ บ่เกินจ้ะไม่ขาดไม่เกินแก้วที่สองพอดีมากจ้ะ กาแฟห่อนคือเก่าแล้วพี่น้องจ้ะกาแฟร้อนเหมือนเดิมเนาะ มาชนแก้วพี่น้องจ้าชนแก้วขอบคุณทุกคนที่เขามานั่งกินกาแฟกับพองพันชนแก้วกับพี่น้องจ้า คือหวานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่ากินหลายเด้อพี่น้องจ้าอย่ากินหลายจ้าวันละสองแก้วก็พอเนาะ เหมือนละสองแก้วก็พอแก้วเดียวนี่แหละคือหวานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่ากินหลายเด้อพี่น้องจ้าอย่ากินหลายจ้าวันละสองแก้วก็พอเนาะ เหมือนละสองแก้วก็พอแก้วเดียวนี่แหละขอบคุณทุกคนที่เขามานั่งกินกาแฟกับพองพันชนแก้วกับพี่น้องจ้า พองพันกับเสียด้วยว่าหลายๆคน หลายๆคนก็นั่งเนี่ยนั่งจิบกาแฟอยู่คือกันกับพองพันนี่ล่ะแม่นบ่พี่น้องมากมายสบายสบายจ้ะ เกี่ยวก้อยควงแขนอาบน้ำให้ทุกเดือนนะจะเด้ออาบน้ำให้ทุกเดือนนะยายาลูกยายายา ขอบคุณทุกคนที่เขามานั่งกินกาแฟกับพองพันชนแก้วกับพี่น้องจ้ะ บ่เกินจ้ะไม่ขาดไม่เกินแก้วที่สองพอดีมากจ้ะ กาแฟห่อนคือเก่าแล้วพี่น้องจ้ะกาแฟร้อนเหมือนเดิมเนาะ มาชนแก้วพี่น้องจ้ะชนแก้ว อร่อยคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้ะ love love ทุกโปรไฟล์คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ bye กันจ้า ขอเก็บภาพจักนิดจักหน่อยก็ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพัน นุ่นจ้านี่ เอ๊ะ นี่แหละจ้ะ คลิปนี้ซ้ำนี่แหละจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปนะจ้ะโยกเยกเอ้ยนี่แหละพี่น้องจ้ะเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมเด้อจ้ะทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่ากินหลายเด้อพี่น้องจ้าอย่ากินหลายจ้ะวันละสองแก้วก็พอเนาะ เหมือนละสองแก้วก็พอแก้วเดียวนี่แหละต้อง love love ทุกโปรไฟล์คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ bye กันจ้า ขอเก็บภาพจักนิดจักหน่อยก็ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันกันจ้า ขอเก็บภาพจักนิดจักหน่อยก็ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพัน กาแฟอีกแล้วจ้ะจัดไปจ้ะพี่น้องจ้ะจัดไปจ้า จะรอบไหนก็แซ่บคือเก่าพี่น้องจ้ะ วันทำงานเนาะ ยามใดก็กินได้พี่น้องจ้ะขอบคุณทุกคนที่เขามานั่งกินกาแฟกับพองพันชนแก้วกับพี่น้องจ้ะ มากมายสบายสบายจ้ะ เกี่ยวก้อยควงแขนอาบน้ำให้ทุกเดือนนะจะเด้ออาบน้ำให้ทุกเดือนนะยายาลูกยายายา สำหรับสาวโรงงานจะทำอะไรก็เป็นคลิปทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์เนาะพี่น้องจ้ะทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์เหตุไปรถพี่น้องอามาแล้วจ้ะ love love ทุกโปรไฟล์หลายๆคนก็ว่าอยากเห็นหน้าน้องแมวเด้นี่จ้ะนุ่นจ้ะ นุ่นจ้ะนี่ นี่ไงจ้ะ นี่ละจ้ะหน้าน้องนุ่น love love ทุกโปรไฟล์คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ bye ตั้งแต่เช้ามืดหรือว่าตอนนู้นตอนนี้พี่น้องจ้ะ กินได้จ้ะ กินได้ แต่ว่าอย่าห้ามห้าม ห้ามกินเกินวันละสองแก้วนาทีแต่ว่าพองพันกับติโฟเนาะ เก็บงานไว้ส่ง เอ ไอ พี่น้องจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ้า มากมายสบายสบายจ้ะ เกี่ยวก้อยควงแขนอาบน้ำให้ทุกเดือนนะจะเด้ออาบน้ำให้ทุกเดือนนะยายาลูกยายายา กินโลดจ้ะง่วงคือเก่า ห้ามกินเกินวันละสองแก้วต่อวัน <laughs> จัดไปพี่น้องจ้ะ แก้วที่สองพอดีพี่น้อง บ่บ่ขาด พองพันกับเสียด้วยว่าหลายๆคน หลายๆคนก็นั่งเนี้ยนั่งจิบกาแฟอยู่คือกันกับพองพันนี่ล่ะแม่นบ่พี่น้อง กาแฟอีกแล้วจ้ะจัดไปจ้ะพี่น้องจ้ะจัดไปจ้า จะรอบไหนก็แซ่บคือเก่าพี่น้องจ้ะ วันทำงานเนาะ ยามใดก็กินได้พี่น้องจ้ะตัวช่วย ก็เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีนะ <laughs> เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีหนึ่งจ้ะน้องแมวน่ารักเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ละจ้ะบ่อีหยังตั้งแต่เช้ามืดหรือว่าตอนนู้นตอนนี้พี่น้องจ้ะ กินได้จ้ะ กินได้ แต่ว่าอย่าห้ามห้าม ห้ามกินเกินวันละสองแก้วตัวช่วย ก็เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีนะ <laughs> เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีหนึ่งจ้ะน้องแมวน่ารักเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ละจ้ะบ่อีหยังกาแฟอีกแล้วจ้ะจัดไปจ้ะพี่น้องจ้ะจัดไปจ้า จะรอบไหนก็แซ่บคือเก่าพี่น้องจ้ะ วันทำงานเนาะ ยามใดก็กินได้พี่น้องจ้ะคือหวานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่ากินหลายเด้อพี่น้องจ้าอย่ากินหลายจ้ะวันละสองแก้วก็พอเนาะ เหมือนละสองแก้วก็พอแก้วเดียวนี่แหละแต่ อร่อยคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้ะ ตั้งแต่เช้ามืดหรือว่าตอนนู้นตอนนี้พี่น้องจ้ะ กินได้จ้ะ กินได้ แต่ว่าอย่าห้ามห้าม ห้ามกินเกินวันละสองแก้ว ดื่มเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้องจ๋า ดื่มเพื่อสุขภาพบ่แม่นดื่มเพื่อความอร่อย <laughs> อยากยามใดก็กินเดซินอนมารับสำหรับพองพันรับตลอด กินยามใดก็รับคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะสำหรับกาแฟเนาะ แซ่บๆจ้ะ ตัวช่วย ก็เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีนะ <laughs> เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีหนึ่งจ้ะน้องแมวน่ารักเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ละจ้ะบ่อีหยังนาทีแต่ว่าพองพันกับสิพอเนาะ เก็บงานไว้ส่ง เอ ไอ พี่น้องจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ชื่นใจเนาะ มื้อนี้บ่มี บ่มีขนมปังเราจ้ะพี่น้องจ้ะกาแฟเพียวๆจ้ะกินเข้าไปอยากยามใดก็กิน กาแฟอีกแล้วจ้ะจัดไปจ้ะพี่น้องจ้ะจัดไปจ้า จะรอบไหนก็แซ่บคือเก่าพี่น้องจ้ะ วันทำงานเนาะ ยามใดก็กินได้พี่น้องจ้ะเพราะว่าเช้าสายบ่ายเย็นหรือว่ายามใดก็แล้วแต่คืออยากก็กินจ้ะเนาะหลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นก็สิคืออยากเพิ่นก็สิกินคือกันนี่ล่ะ บ่จำเป็นช่วย ก็เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีนะ <laughs> เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีหนึ่งจ้ะน้องแมวน่ารักเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะบ่อีหยังตั้งแต่เช้ามืดหรือว่าตอนนู้นตอนนี้พี่น้องจ้ะ กินได้จ้ะ กินได้ แต่ว่าอย่าห้ามห้าม ห้ามกินเกินวันละสองแก้วนาทีแต่ว่าพองพันกับสิพอเนาะ เก็บงานไว้ส่ง เอ ไอ พี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ สำหรับสาวโรงงานจะทำอะไรก็เป็นคลิปทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์เนาะพี่น้องจ๋า ทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์เฮ็ดไปโลดพี่น้องอ่ามาแล้วจ้ะเดซินอนมารับสำหรับพองพันรับตลอด กินยามใดก็รับคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะสำหรับกาแฟเนาะ แซ่บๆจ้ะ นนจ้ะนี่ เอ๊ะ นี่แหละจ้ะ อ่ะคลิปนี้ซ้ำนี่แหละจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมชิดนะจ๊ะ อร่อยคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้ะ ตั้งแต่เช้ามืดหรือว่าตอนนู้นตอนนี้พี่น้องจ้ะ กินได้จ้ะ กินได้ แต่ว่าอย่าห้ามห้าม ห้ามกินเกินวันละสองแก้วช่วย ก็เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีนะ <laughs> เป็นสีสันของไลฟ์อีกทีหนึ่งจ้ะน้องแมวน่ารักเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ละจ้ะบ่อีหยังเดซินอนมารับสำหรับพองพันรับตลอด กินยามใดก็รับคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะสำหรับกาแฟเนาะ แซ่บๆจ้ะ ดื่มเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้องจ๋า ดื่มเพื่อสุขภาพบ่แม่นดื่มเพื่อความอร่อย <laughs> อยากยามใดก็กิน สำหรับสาวโรงงานจะทำอะไรก็เป็นคลิปทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์เนาะพี่น้องจ๋า ทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์เฮ็ดไปโลดพี่น้องอ่ามาแล้วจ้ะขอบคุณทุกคนที่เขามานั่งกินกาแฟกับพองพันชนแก้วกับพี่น้องจ๋า ตั้งแต่เช้ามืดหรือว่าตอนนู้นตอนนี้พี่น้องจ๋า กินได้จ้ะ กินได้ แต่ว่าอย่าห้ามห้าม ห้ามกินเกินวันละสองแก้วกันจ้า ขอเก็บภาพจักนิดจักหน่อยก็ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันให้เลิฟเลิฟทุกโปรไฟล์คลิปนี้ไปแล้วจ้ะบาย เพราะว่าเช้าสายบ่ายเย็นรู้ว่ายามใดก็แล้วแต่คืออยากก็กินจ้ะเนาะหลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นก็สิคืออยากเพิ่นก็สิกินคือกันนี่ล่ะ บ่จำเป็น เงินจ้ะนี่ เอ๊ะ นี่ละจ้ะ อ่ะคลิปนี้ซ้ำนี่ละจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปนะจ๊ะตั้งแต่เช้ามืดหรือว่าตอนนู้นตอนนี้พี่น้องจ้ะ กินได้จ้ะ กินได้ แต่ว่าอย่าห้ามห้าม ห้ามกินเกินวันละสองแก้วมากมายสบายสบายจ้ะ เกี่ยวก้อยควงแขนอาบน้ำให้ทุกเดือนนะจะเด้ออาบน้ำให้ทุกเดือนนะยายาลูกยายายา ดื่มเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้องจ้ะ ดื่มเพื่อสุขภาพเพราะมันดื่มเพื่อความอร่อย <laughs> อยากน้ำใดก็กินก็ช่วย ก็เป็นสีสันของไรอีกทีนะ <laughs> เป็นสีสันของไรอีกทีหนึ่งจ้ะน้องแมวน่ารักเนาะพี่น้องเนาะ